วันนี้พามาดูนะครับ การคาดนาของรถไถเดินตามนะครับ รถไถเล็ก นะครับ หรือว่ารถอีแต๊กเรานี่แหละครับ รถไถเดินตามคันเล็กของเรานี่แหละ ตอนนี้เขากำลังคาดนานะครับ ใช้อุปกรณ์เป็น ไม้ยาวนะครับเขาเรียกว่าแก๊สสกีนะครับ ครับวิธีคาดนาก็ต้องมีน้ำน้อยๆนะครับ เพื่อที่ให้ หญ้ามันตายนะครับถ้าหญ้าน้ำมากนะครับหญ้ามันไม่ลงนะครับ แต่อันนี้มันตีเลนไปแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมันท่วมไปก่อนหน้านั้นแล้วก็ไม่ยากนะครับหญ้าเน่าหมดแล้ว นี่นะครับอุปกรณ์นะครับ นี่เป็นไม้กระดานยาวๆอย่างนี้ครับ คาดให้เรียบนะครับ นี่นะครับ เรียบไม่แพ้กับรถใหญ่ครับ เพียงแค่ว่า อุปกรณ์รถใหญ่จะเป็นโรตารี่นะครับ แล้วก็เอาไม้ติดข้างหลังโรตารี่นะครับรถใหญ่แต่รถเล็ก สามารถทำอุปกรณ์แบบนี้นะครับ แล้วก็คาดได้เลยนะครับ นี่ครับ ถ้าน้ำมากมันก็จะ ตีไม่เรียบนะครับ แต่นี้ หญ้ามันตายแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะคาดได้เลยนะครับ คาดเรียบได้เลยนะครับ พร้อมหว่านนะครับ อันนี้พร้อมหว่านเลยนะครับ คาดพร้อมหว่านเลยนะครับ คาดจนกว่าที่แบบจะเรียบได้เลยนะครับ เก็บขอบเก็บมุม เก็บตรงกลางให้ได้นะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำออกนะครับ พร้อมที่จะหว่านได้เลย ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ พาทำพารวยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับ